สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับอ้าวทำบุญอะไรดีนะครับในเดือนธันวาหกเจ็ดนี้นะเอามาดูกันนะครับนะเขาบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยนะทำอะไรที่เกี่ยวกับของกินนะบางคนก็บอกว่าแหมถวายเพลพระได้ไหมจานนะหรือว่าบางคนเนี่ยนะทำบุญตักบาตรได้ไหมบางทีไม่ต้องไปทำเองนะฮะก็ซื้อนะอาจจะเป็นขนมหรือเป็นของกินนะครับใส่ถุงใส่ถุงนะถวายพระนี่ก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดถือว่าดีนะครับแหมบางคนบอกต้องเหน็บเงินเป็นปึ้งๆนี่ด้วยไหมจานนะไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับอ่ะสายมูสำหรับชาวราศีกรกฎนะเขาบอกว่าสายมูเนี่ยก็อย่าลืมนะอะไรที่คุณเคารพนับถือนะเทวสถานนะวัดแขกนะเออนะองค์พระศิวะองค์พระพิฆเนศนะแม่อุมานะเออพระแม่กาลีนะครับหรือว่าโรงจุงโรงเจที่คุณเคารพศรัทธานะครับก็อย่าลืมแวะเวียนกันไปนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเขาพูดถึงอะไรนะเขาบอกว่าเติมน้ำมันตะเกียงบ้างนะบางคนไม่ได้ใส่ใจไม่ได้นึกถึงนะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเติมไฟให้กับเราบางทีเราไฟมอดนะครับ หรือบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นการเสริมดวงนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ